และก็เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ที่วันนี้นำมาฝาก และยังไม่พอวันนี้มากับแบรนด์ยอดนิยม แล้วก็รุ่นยอดนิยมด้วยสำหรับคันนี้วันนี้สำหรับรุ่นนี้คันนี้เลขไมล์วิ่งมาที่ 47,581 กิโลเมตรเท่านั้นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ชาแนลอีกแล้ว วันนี้มีรถเก๋งมาฝาก เป็นรถเก๋งสไตล์แฮชแบ็ก5ประตู และก็เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ที่วันนี้นำมาฝาก และยังไม่พอวันนี้มากับแบรนด์ยอดนิยม และก็รุ่นยอดนิยมด้วยสำหรับคันนี้วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะสำหรับ HONDA JAZZ 1.5 RS เกียร์ออโต้ปี 2018 คันนี้ได้สีเทาสวยๆเลยลูกค้าขาและอย่างที่บอกไปว่าคันนี้เป็นตัวท็อปเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วใครที่หาอยู่ HONDA Jazz วันนี้เป็นรถเข้าใหม่ที่สภาพสวยมากๆนะคะ จัดมาให้แล้วมีแล้วอยู่ที่นี่นะคะ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ กับราคาโปรโมชั่นสุดคุ้มค่าและเร้าใจก่อนที่จะฟังราคาวันนี้ เดี๋ยวน้องอ้อนจะพามาชมความสวยแล้วก็ความคุ้มค่าของเจ้าคันนี้นะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้รุ่นท็อปสุดนะคะ ลูกเล่นไม่ว่าจะเป็นตัวออปชั่นต่างๆ มีมาให้ครบอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้เองด้านหน้ากระจังหน้าโฉมหน้าเป็นโฉมแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวท็อปนะคะ รุ่นนี้บอกได้เลยว่าฮิตฮอตกันมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าเขาจะตกแต่งด้วยโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าที่ตกแต่งมาให้นะคะ ในส่วนของตัว RS เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ ตัวไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่ด้านหน้า และที่สำคัญตัวนี้รอบคันไม่มีริ้วไม่มีรอยนะ ลูกค้าขาดูแลดีมากๆนะคะ ตกแต่งด้วยนี่เลยนะคะ ติด Kevlar มาให้เป็นลาย Kevlar มาให้บอกได้เลยว่าทั้งเท่ทั้งสปอร์ต ถูกใจใครหลายคนแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานนะคะซื้อไปแต่งเท่ๆหรือขับเดิมๆก็สวยเช่นเดียวกันสำหรับ HONDA Jazz คันนี้ได้รถปีใหม่และที่สำคัญ เลขไมล์วิ่งมันน้อยมากๆนะคะเอา spoil เลขไมล์ก่อนเลยแล้วกัน 47,000 โลเท่านั้นน้อยมากนะรถสวยรถมือเดียวเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะสำหรับคันนี้ด้านในก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย อย่างที่บอกไปแหละว่าสไตล์ตัวท็อปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็นรุ่นท็อปมาให้แล้วภายในนะคะ สวยกริกๆแบบนี้นะคะ ด้านในได้เป็นเบาะผ้ามาให้แล้วเรียบร้อย รวมถึงในส่วนของคอนโซลเองต่างๆนะคะ ตัวนี้สวยกริกมากๆนะคะ ไม่ได้มีริ้วมีรอยเลยนะ ลูกค้าขาตัวนี้นะคะ ดูเลยว่าตัวนี้พลาสติกเองนะคะ คอนโซลด้านหน้าเขาจะเป็นเฉดสีที่เป็นสีดำมาให้นะคะ ตัดกับนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นสีเทารมดำเป็นสีเทาเข้ม เดี๋ยวน้องอ้อนสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะ ในส่วนของคันนี้อย่างที่บอกไปเป็นตัวท็อปรุ่นท็อปกุญแจนี่นะคะ เป็นกุญแจแบบนี้มาให้แล้วเป็นรีโมทนะ นี่เลย พร้อมกับปุ่ม push start นะคะนี่ ภายในสวยมากๆนะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มี cruise control ให้นะคะ paddle shift มีให้นะลูกค้าขาเหมือนเล่นเกมเลยตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆกับการใช้งานนะคะ ในส่วนของตัวออปชันเองนะคะ ก็มีมาให้เยอะเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับด้านหน้านะคะ คอนโซลกลางแบบนี้ ระบบเกียร์นะคะ ระบบแอร์ต่างๆ ตัวนี้แอร์เป็นแบบ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบสัมผัส touch screen เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นดิจิตอลมาให้นะคะสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 7 สปีดมาให้นะคะ ตามแบบฉบับสไตล์รถเก๋งนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ออปชั่นก็ให้มาสุดเช่นเดียวกัน แล้วก็มากับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร บอกได้เลยว่าโอ้โห ลูกค้าขาอัตราเร่งอัตราแซงดีมากๆ แล้วก็อันนี้คือจุดไคลแม็กซ์เลยนะ เลขไมล์ของเขาน้อยมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้เลขไมล์วิ่งมาที่ 47,581 กิโลเมตรเท่านั้นเองเป็นรถปี 2018 ที่ใช้งานได้ดีมากและที่สำคัญดูแลดีมากดูเบาะหนังของเขาภายในนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยและที่สำคัญดูแลง่ายๆ แล้วก็สปอร์ตสุดๆนะคะ ในส่วนของเบาะของเขานะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหลังแล้วก็รอบคันกันนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้เองนะคะเขาจะได้ในส่วนของตัวรถเก๋งแฮชแบ็กยอดนิยมที่บอกได้เลยว่า ภายในกว้างขวางแล้วก็ดีไซน์รูปลักษณ์ของเขานะคะ สวยไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะสำหรับด้านหลังด้านท้ายของเขานี่นะคะ ไฟท้ายนะคะ มาแบบสวยๆ โครงสร้างดีๆ แบบนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยและที่สำคัญเลย ตาไฟใสแจ๋วมากๆคันนี้นะคะ คาดกับนี่เลยโครเมียมมาให้ในส่วนของด้านหลังที่บอกไปว่า ได้ในส่วนของตัว กล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในรุ่นนี้เองนี่เลยด้านในนะคะ กว้างๆแบบนี้และที่สำคัญนะคะ ตัว HONDA Jazz เองนะคะ ปรับพับเบาะได้นะคะ มากกว่า 3 แบบเลยที่บอกไปนะคะ สามารถเพิ่มพื้นที่การใช้งานได้เยอะมากจริงๆสำหรับตัว HONDA Jazz นะคะ ไม่ว่าจะขนคนขนของเองนะคะ ปรับราบแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ สามารถพับแล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้งานได้เยอะมากจริงๆสำหรับ HONDA Jazz เสน่ห์ของเขาเลยนะในส่วนของเบาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะด้านหน้าก็สามารถพับได้เรียบนะคะ ตัวนี้เองนะ เดี๋ยวน้องอ้อนพับให้ดู นี่นะคะสำหรับใครมีผู้โดยสารที่ไปด้วย เอ๊ะเราเดินทางไกลอยากนอนนะคะ ปรับอย่างนี้ได้เลยนะลูกค้าขานะคะ ตอบโจทย์มากๆกับการใช้งานนะคะ ในส่วนของรถเก๋งสไตล์แฮชแบ็ก5ประตู และนี่ก็คือข้อดีของเขาและอีกอย่างหนึ่งคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกัน แล้วก็ด้วยรูปลักษณ์ไลฟ์สไตล์ของเขาน้องอ้อนบอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนกับรถเก๋งนะคะ สุดสปอร์ตคันนี้และที่สำคัญเลยอีกหนึ่งอย่างขาดไม่ได้ตากล้องขยับมาเลยค่ะนะคะ สำหรับความสวยของเขานะคะดูโครงสร้างเดิมๆนี่นะคะเม็ดอาร์คของเขานะคะสวยๆแบบนี้นะคะในส่วนของตัว body เองนะคะหัวน็อตนะคะด้านท้ายยังสวยนะคะสำหรับตัวนี้เองบอกได้เลยว่าเป็นรถสวยอีกหนึ่งคันที่ทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้คัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เองเป็นตัวท็อปเป็นรุ่นท็อปและที่สำคัญได้ยางนี่คือดอกยางหน้ายางยังเต็มนะลูกค้าค่ะเป็นแม็กหน้าเงาสี่รูนะคะปัดมาให้แล้วเรียบร้อยในส่วนของเงาสวยๆกลิกๆเจ้าของเดิมอยากบอกว่าขับเก่งมากเลยนะคะสำหรับตัวแม็กไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะลูกค้าค่ะนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถสวยอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าน่าใช้งานมากๆนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตัวห้องเครื่องน้องอ้อนบอกได้เลยว่ากริบไม่แพ้ส่วนไหนเลยนะคะลูกค้าขานะคะตัวนี้นะ นี่เลยสำหรับคันนี้เองนะคะได้เครื่องยนต์อย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ iVTEC 1.5 ลิตรมาพร้อมกับแรงม้าที่บอกได้เลยว่ามากถึง117แรงม้าเลยทีเดียวนะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์95 เอง E85 เองนะคะหรือว่า91เองเติมได้นะคะสำหรับตัวนี้เฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่16 กิโลเมตรต่อลิตรได้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคันนี้เองห้องเครื่องสวยๆนะคะเครื่องยนต์บล็อก4สูบแบบนี้ เร่งอัตราเร่งความเร็วของเขาบ้องอ้อนบอกได้เลยว่ารุ่นนี้คันนี้เองไม่เป็น2รองใครนะคะขับดีนะคะเครื่องทนแล้วก็ service ง่ายนะคะอะไหล่หาง่ายด้วยส่วนของตัวแบรนด์ Honda เจ้าตลาดของเขาอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตอีกคันหนึ่งนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูในส่วนของแก้มข้างคันหน้าหัวน็อตสวยๆนะคะสำหรับคันนี้นะเม็ดอาร์คนี่บอกได้เลยว่าแต้มทุกจุดนะ marking นี่แต้มทุกจุดนะคะไม่ว่าจะเป็น ตัวแก้มข้างของเขาดูเสา ด้านหน้าด้านขวาหรือแม้กระทั่งเม็ดอาร์คภายในนะคะสำหรับคันนี้การันตีว่าสวยจริงๆนะคะเป็นรถสวยนะคะโครงสร้างเดิมนะคะพร้อมใช้งานกับรถใหม่ป้ายแดงที่ราคาอยู่ที่ 739,000 บาทวันนี้ประหยัดไปได้มากกว่า 240,000 บาทนะคะกับราคาสุดพิเศษทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้จัดมาให้นะคะในส่วนของรถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูนะ Honda Jazz 1.5 ตัวท็อปสุด RS นะคะเกียร์ออโต้ปี 2018 สีเทาคันนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ 499,000 บาทเท่านั้นได้รถสวยคุณภาพดีและที่สำคัญวันนี้นะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษที่จัดมาให้นะคะใครสนใจ inbox โทรหาสอบถามข้อมูลน้องอ้อนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 061-541-5387 ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์เบอร์นี้ save ปุ๊บไลน์ขึ้นปั๊บแน่นอนนะคะ ในส่วนของ rate อัตราดอกเบี้ยต่างๆลูกค้าขาวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอยากได้แบบไหน inbox โทรมาหาน้องอ้อนเพิ่มเติมได้เลยไม่ว่าจะจัดเข้าไฟแนนซ์เองซื้อสดเองนะคะก็สามารถซื้อได้ออกง่ายทุกอาชีพเช่นเดียวกันอย่างที่เคยได้แจ้งไปนะคะสำหรับใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเน้นย้ำว่าโทรหาน้องอ้อนเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องอ้อนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วใครที่สนใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า กด Subscribe เอาไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลแล้วก็โปรโมชั่นราคาดีๆจากทางเรานะคะ อย่างที่บอกไปว่าราคานี้ บอดี้แบบนี้ รถสวยแบบนี้บอกได้เลยว่าช้าไม่ทันแน่นอนกับราคาสุดคุ้มค่านะ 499,000 บาท วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ